มาเป็นตาแสบแต่เนาะพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ ของแสบอีสานเฮานี่แหละซอยจุซอยจุเพียเพียเพีย เพียเพียมาเด้อมาเด้อ
พยาบาลไม่กินด้วย
เทเลียดอยู่เด้อค่ะสิโกยล่ะเด้อบัดนี้สิโกย ตัดแสบเด้อ กินซอยจุ มากินซอยจุน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บหวานคักอีหลีเนื้อ
เยอะกันนะ
กินซอยจุ มากินซอยจุน้ำกันเด้อ
ฝรั่งเขาสิรู้เรื่องไหม
หวานหวาน
หวานหวานได้ที่กินให้เบิ่งเด้อตัวอย่างตัวอย่าง
นี่เส้นเตะ
กิมกิมกิม แก้วหลายๆบัดนี้กิมกิม
อ่ำคำใหญ่ๆไป อ้าม
อ้า ว โอ้ยมาเป็นตาแสบแต่เนาะพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ ของแสบอีสานเฮานี่แหละซอยจุซอยจุ เพียเพียเพีย เพียเพียมาเด้อมาเด้
พยาบาลไม่กินด้วย
อ พยาบาลเอ้ย แซ่บค่ะคักพี่น้องหวานหวานเด้อแซ่บคักคักพี่น้องเอ้ยกินหลายแล้วเด้อผู้ใดน้ำจิ้ม อ้าว ตอนนี้กำลังเทเลียดอยู่เด้อค่ะสิโกยล่ะเด้อบัดนี้สิโกย นี่เด้ออันตอนนี้กำลังเทพริกกระจานใส่จักหน่อยก่อนจ้ามันสิเผ็ดโพด ใส่หลายมันสิกินบ่ได้
เกียรติกระดาอยู่นี่
ไล่ไปบอกมันโดดบักหลายเล็กน้อยก็กิน
อ๋อนี่เด้อ เอา
มือนั้น
แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอำยังคือหัวจังสี
นี่ลูกหลายจังหวะ
เออจ้านี่คือน้ำปลามันสิเค็ม
เอากับว่าใจ
เออมันจะแซ่บแท้เนาะ
ได้ว่าต้นอ่ะต้นนี้ โอ้ยมาเป็นแต่แสบแท้เนาะ
โอ้แดงจึงครึ่งเนี่ย
อืม ปาดบังนาวแม่พี่อ๋อ
ใส่น้ำมันให้มันโดนไปหน่อย
อืม ขาดจังน้อย เดี๋ยวกันเด้อจ้าชิมเบิ่งกันเด้อบัดเนี่ยมันสิเป็นจังไดมันสินัวบ่บ่นัวก็สิใส่ชูรสอีก ชิมกันเด้อจ้า หอมจ้ะมันคุยอยู่
สมคุยมั้ย
สมกับมันคุยอยู่
เราปีกันเผ็ดแท้ละ
อืม แก้วมันเผ็ดเหรอ อืมน้ำลายไหล จะสร้างภาพ ถึงปลายมีดนะ ตัดแซ่บจ้ะ อืม เย้ย ซ้ำนี่ก็ได้หลายครั้งเนาะตอนพ่อเขาขายได้กำไรแล้วเนาะ คนได้ซ้ำนี่ก็ได้
ถ้วยละเอ้ยถุงละหกสิบบาท
หกสิบเจ็ดสิบผลบาทที่ ซื้อซี่หนึ่งได้หนึ่ง
อ่าบักสู้สื่อตอน
ซื้อซี่หนึ่งหนึ่งซี่ ยังหน่อยผู้ยิ่ง
สองสันหัวปากว่าเกี่ยวเขาไม่ในตลาดที่ไหน มันผู้อยาก มีไว้